สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้อยู่กับโป้ค่ะ
แล้วผมจอยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออผลกระทบของการไม่เคลื่อนไหวร่างกายค่ะ ซึ่งอาจจะแย่กว่าที่เราเราคิดกันเยอะเลย
ใช่ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบรรยายของ Dr. Sten Ekberg บน YouTube นะคะ ชื่อวิดีโอ Not Moving Destroys Your Body It's Worse Than Doctors Tell You
อือหือ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ การอยู่นิ่ง ๆ เฉย ๆ เนี่ย มันทำลายร่างกายเราได้เร็วกว่าที่หมอเคยบอกเราซะอีกครับ
ค่ะ คือจริงๆ จุดที่น่าตกใจเลยนะคะ คือร่างกายเราเนี่ยสามารถเริ่มเสื่อมได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอง ถ้าเราไม่ขยับเลย
โห ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ครับ มีข้อมูลบอกว่าเราอาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ วัน สอง วันเลยนะคะ
แค่วันสองวันเนี่ยนะคะอันเนี่ยเออมันก็เริ่มส่งผลแล้วนะครับ การที่เราไปดูเคสหนักๆ อย่างเช่น คนที่นอนติดเตียงไปเลย หรืออยู่ในภาวะโคม่าเนี่ย มันช่วยทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับว่าไลฟ์สไตล์ที่เรานั่งนั่งนอนนอนกันเป็นส่วนใหญ่อะมันค่อยๆ สะสมผลเสียกับเรายังไง
เร็วขนาดนั้นเลยมันมันตรงกับหลักที่ว่าใช้หรือไม่ใช้ก็เสื่อมเลยนะคะ โดยเฉพาะกับสมองนะคะ
ครับ ใช่เลย
มีข้อมูลน่าสนใจจากดรโรเจอร์สเปอรี่ที่เขาได้รางวัลโนเบลนะคะ เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกิจกรรมในสมองเราเนี่ย มันเกี่ยวกับการประมวลผลเรื่องการเคลื่อนไหวแล้วก็ท่าทางของเราเทียบกับแรงโน้มถ่วง
อือฮึ
อันนี้มันมันหมายความว่ายังไงคะ คือถ้าเราแค่นั่งคิดงานเฉยๆ สมองส่วนนั้นไม่ได้ทำงานเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อแม้แต่ตอนที่เรานั่งนิ่ง ๆ นะครับ สมองก็ยังต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย เพื่อประมวลผลท่าทางของเราเทียบกับแรงโน้มถ่วง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอันนั้นน่ะคือพื้นฐานเลย แล้วการเคลื่อนไหวที่เราทำเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันเหมือนเป็นการแบบว่าออกกำลังกายให้กับเซลล์สมองโดยตรงเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
การเคลื่อนไหวมันสร้างสัญญาณไปกระตุ้นเซลล์สมองทำให้เซลล์ทำงานแล้วก็แข็งแรงขึ้น พอมันขาดสัญญาณนี้ไปเซลล์ก็เริ่มเสื่อมครับ คล้ายๆ กับกล้ามเนื้อที่เราไม่ได้ใช้งานเลย
เหมือนเราต้องป้อนอาหารให้สมองด้วยการเคลื่อนไหวเลยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
นึกถึงตัวอย่างนักบินอวกาศเลยค่ะ ที่แม้ว่าจะออกกำลังกายหนักมาก แต่พอเขาขาดสัญญาณจากแรงโน้มถ่วง ร่างกายก็ยังเสื่อมเร็วอยู่ดี
ใช่ครับ เพราะว่ามันขาดสัญญาณกระตุ้นที่สำคัญมากๆ ตัวนั้นไป พอกลับมาถึงโลกช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยืนเองทรงตัวเองลำบากเลยครับ
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าการเคลื่อนไหวในสภาวะปกติของเราเนี่ย มันสำคัญจริง
มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ ที่ตอกย้ำเรื่องสมองกับการเคลื่อนไหว คือเรื่องของเพรียงทะเลหรือ sea squirt นะคะ
อ๋อครับครับ
พอตัวอ่อนมันว่ายน้ำหาที่เกาะได้ พอโตเต็มวัยเกาะเต็ดแล้ว มันจะหยุดเคลื่อนไหวถาวรเลย แล้วสิ่งที่มันทำคือมันเอ่อกินสมองตัวเองทิ้งไปเลย
โห กินสมองตัวเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้สมองในการเคลื่อนไหวอีกต่อไปแล้วไงคะ ฉันเลยว่าหน้าที่ดั้งเดิมจริง ๆ ของสมองเนี่ยผูกกับการเคลื่อนที่มาก
ครับ ซึ่งพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เห็นเลยว่า การที่เรามองว่าการขยับตัวมีประโยชน์แค่เรื่องเอ่อเผาผลาญแคลอรี่อย่างเดียวนี้ เป็นจะมองข้ามประโยชน์หลักๆ ของมันไปเลยนะครับ
ๆ จริงด้วยค่ะ
คือการเคลื่อนไหวมันจำเป็นต่อทุกระบบในร่างกายจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบประสาท หัวใจ หลอดเลือด กล้ามเนื้อ กระดูก หรือแม้แต่ระบบฮอร์โมน แล้วก็การย่อยอาหารด้วย
มีการเปรียบเทียบที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ด้วยค่ะ เขาบอกว่าสภาพร่างกายของคนที่อยู่ในภาวะโคม่าสัก สามสิบ วันเนี่ย มันมีความเสื่อมโทรมคล้าย ๆ กับคนที่ใช้ชีวิตแบบนั่ง ๆ นอน ๆ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมา สามสิบ ปีเลย
ครับ
อย่างเช่นในช่วงอายุประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ปีนะคะ
ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ เพราะว่าผลกระทบที่ตามมาจากการไม่ค่อยเคลื่อนไหว ที่มันสะสมนานๆเนี่ย มันก็มีตั้งแต่ปัญหาเรื่องการเผาผลาญอย่างภาวะดื้ออินซูลิน
อืม ค่ะ
ที่ทำให้ร่างกายเราเอาพลังงานจากน้ำตาลไปใช้ได้ไม่ค่อยดี ไปจนถึงการอักเสบเรื้อรังในระดับเซลล์ เหมือนร่างกายมันอยู่ในโหมดแบบว่าสู้ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็แน่นอนครับ อาการปวดตามข้อต่างๆ ซึ่งพอปวดเราก็ยิ่งไม่อยากขยับ มันก็กลายเป็นวงจรที่แย่ลงไปอีกครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วหลายคนอาจจะเผลอคิดไปว่า เอ้ย เทียบกับเพื่อนวัยเดียวกัน เราก็ยังดูโอเคอยู่นะ อะไรแบบนี้
ครับครับ
แต่แหล่งข้อมูลนี้เขาท้าทายให้เราคิดใหม่เลยว่า จริง ๆ แล้วคนอายุ หกสิบ ที่เขาดูแลตัวเองดีๆ เนี่ย ควรจะแข็งแรง แล้วก็ทำอะไรได้มากกว่าที่เราเห็นกันทั่ว ๆ ไปหรือเปล่า การเสื่อมส่วนใหญ่มันอาจจะมาจากการที่เราไม่ได้ใช้งานร่างกาย หรือ disuse ที่เขาว่า บวกกับไลฟ์สไตล์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จริงด้วยครับ และคำว่าเคลื่อนไหวเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การออกกำลังกายหนักๆ อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แค่การเดินเล่น เดินเร็วๆ เต้นรำ ทำสวน หรือแม้แต่เลือกใช้บันไดแทนลิฟต์ การยืดเส้นยืดสายง่ายๆ
อือหือ
หรือแม้แต่แบบว่าจอดรถให้ไกลขึ้นอีกนิดนึง ก็เป็นการส่งสัญญาณดีๆ ให้ร่างกายแล้วก็สมองแล้วครับ
แล้วสำหรับคนที่มีข้อจำกัดทางร่างกายล่ะคะ พอจะมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
หลักการง่ายๆเลยครับ คือทำเท่าที่ยังไหวอยู่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการบริหารร่างกายบนเก้าอี้ หรืออาจจะออกกำลังในน้ำ การฝึกหายใจ การขยับแขนขยับขา หรือแม้นิ้วมือนิ้วเท้าเล็กๆ น้อยๆ
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งแค่การจินตนาการถึงการเคลื่อนไหวเนี่ย ก็มีส่วนช่วยกระตุ้นสมองได้นะครับ การบริหารกล้ามเนื้อคอ ดวงตา หรือแค่การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัว เพื่อให้เราได้รับรู้ทางประสาทสัมผัสใหม่ๆบ้าง ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
สรุปแล้วนะคะ การเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญต่อทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพสมองของเรามากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลย
ครับผม
มันไม่ใช่แค่เรื่องเผาผลาญแคลอรี่ แต่คือการส่งสัญญาณสำคัญให้ร่างกายทำงานได้อย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆ
ใช่ครับ
การเสื่อมจากการไม่ใช้ร่างกายเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง แล้วก็เร็วกว่าที่เราคาดคิดด้วย แต่ก็ยังพอมีหวังที่เราจะชะลอหรือว่าฟื้นฟูได้นะคะ
หัวใจสำคัญเลยนะครับก็คือการสร้างการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็คือการสร้างสัญญาณไปหล่อเลี้ยงสมองและร่างกายของเรานั่นเอง
ค่ะ
เราควรจะทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันให้ได้ คือข่าวร้ายจากแหล่งข้อมูลก็คือ ยิ่งเราปล่อยไว้นานเท่าไหร่ มันก็ยิ่งฟื้นฟูยากขึ้นเท่านั้น
อืม
แต่ข่าวดีก็คือ ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่เราจะเริ่มต้นครับ ยกเว้นคำว่าพรุ่งนี้นะครับ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ โป้ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ
ครับ
ในเมื่อสัญญาณจากการเคลื่อนไหวทางกายภาพเนี่ย มันสำคัญกับสมองเราขนาดนี้ แล้วถ้าเราลองผสมผสานการรับรู้ทางประสาทสัมผัสอื่น ๆ เข้าไปล่ะคะ เช่น การได้สัมผัสพื้นผิวตามธรรมชาติ การฟังเสียงต่างๆ หรือการได้กลิ่นที่มันหลากหลาย เข้าไปพร้อมๆ กับการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มพลังให้สมองแล้วก็ร่างกายของเราได้มากขึ้นไปอีกไหม นอกเหนือไปจากการแค่ขยับร่างกายอย่างเดียว
อืม น่าสนใจครับ
ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ